สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการ มาช่วยสอนเรื่อง retouch กัน
เมื่อตะวันยังคงส่องแสงเราจะสิ้นเรี่ยวแรงสิ้นหวังจะได้ชนะ
retouch ทำไดคัท ทำอะไรอย่างนี้เอา background ไปแปะนู่นแปะนี่ ทีนี้เราก็ทำใน
เมื่อทนงตนเองไม่ยำเกรงใครจะแค่ไหนไม่สนใจสู้มัน
โปรแกรมสุดฮิตก็คือโฟโต้ชอบ โฟโต้ชอบ เปิด โฟโต้ชอบ ก่อน
ความหวังยังมีวันนี้ไม่มีใครไม่เป็นไรวันพรุ่งนี้เป็นของเรา
เปิดมาแล้วก็มาที่ไฟล์ Open ใน
หากเมื่อวานคืนคม วันนี้ก็ชื่นชมได้ หากเมื่อวานสุขสม
นี่
วันนี้ยิ่งสุขสมใหญ่
เอาเป็นรูปนี้จารย์สมศักดิ์
ทุกวันไหว ก็หวังที่ใจจะทน
ลิศ สิ่งที่ต้องทำอันดับแรกก็คือ การไดคัท ให้เราดับเบิลคลิกที่ layer ตะกี้ที่ทำดับเบิลคลิกที่ layer จาก background มันจะเปลี่ยนเป็น layer ศูนย์ เสร็จแล้วให้เราลากลงมาปุ๊บที่ตรงนี้ เพื่อจะเป็น Copy แล้วให้ปิดตา layer ล่างเอาไว้ แล้วเราก็จะทำการไดคัท background ไดคัท background ออกโดยการใช้เครื่องมือนี้
เมื่อตะวันยังคงส่องแสงเราจะสิ้นเรี่ยวแรงสิ้นหวังจะได้ชนะ
Pen และลักษณะเครื่องมือมันจะอยู่ตรงอยู่ตรงนี้
เมื่อทนงตนเองไม่ยำเกรงใครจะแค่ไหนไม่สนใจสู้มัน
ให้เราดูว่ามันเป็นตามตำแหน่งนี้ นี่เป็นอย่างนี้นะ เราไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากก็ทำการไดคัท
ความหวังยังมีวันนี้ไม่มีใครไม่เป็นไรวันพรุ่งนี้เป็นของเรา
ออก ปั๊บ ปั๊บ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการ จะเอาไป
หากเมื่อวานคืนคม
ทำ ภาพ เหมือนกับ
วันนี้ก็ชื่นชมได้หากเมื่อวานสุขสม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การ์ตูนในไทยรัฐการ์ตูนนู่นการ์ตูนนี่แต่ตอนนี้ทุกคนมันสามารถทำได้ไง
วันนี้ยิ่งสุขสมใหญ่ สุขทุกวันไหว
เพราะว่ามันก็มีคอมมาอยู่แล้ว
ก็หวังที่ใจจะทน
ถ้าเกิดเปิดเข้ามาดู
หากเมื่อวานคืนคม
วิดีโอ คลิปอันนี้ได้ก็แสดงว่าต้องมีคอม
วันนี้ก็ชื่นชมได้
ทำที่ไหนก็ได้
หากเมื่อวานสุขสม
ทำที่ร้านไหนทำที่บ้านเราก็ได้
วันนี้ยิ่งสุขสมใหญ่
กดกดกดเข้าไป
สุขทุกวันไหว
กดเข้าไปเพื่อที่จะไดคัทเอาแค่ภาพบุคคล
ก็หวังที่ใจจะทน
ที่เราต้องการ
สุขทุกวันไหว
ก็ไม่ต้องเนียบอะไรมาก เราไม่ได้ เป็นมืออาชีพหรือไม่ได้ไม่ได้จงใจให้มันเหมือน
ก็หวังที่ใจจะทน
ไม่ได้จงใจอะไรอ่านี่แค่นี้ ปึ๊บ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นเส้นรอบตัวบุคคลที่เราต้องการอยู่ นี่อ๋อนี่ภาพนี้มาฝันดังเลิงด้วย <laughs> เสร็จแล้วมาเรา มาที่ path จะเห็นคำว่า work path ให้เรากด selection ปึ๊บ กลับมาที่ layer ให้เรามาที่ edit copy เปิด layer ใหม่ edit paste ปั๊บ แล้วก็มาดู ปึ๊บ เห็นไหมว่า background มันก็จะหายไป ทีนี้เราก็ต้องหา background มาใส่ ก็ง่ายๆก็ไฟล์ Open เอาใหม่ อ่ะตรงนี้ปั๊บ อืม ย่อไงวะ เฮ้ยใจเย็นสิ อ่ะดึงออกมาก่อน แล้วก็ลากรูปที่ต้องการเข้าไปไฟล์อันนี้ปึ๊บ รูปที่ต้องการมาแล้ว แต่ทีนี้ layer มันก็คือแผ่นซ้อนแผ่นใสที่ทับซ้อนกันไปเรื่อยๆ เราก็ลากรูปนี้ให้ไปไว้ layer ล่าง ก็แค่นี้ retouch กันง่ายๆ รูปมันใหญ่ไปเราก็ กด Control กับตัว T พร้อมกัน ปั๊บ มันจะเห็นรัศมีของ รูปข้างหลัง เราก็ย่อไซส์มันลงมา ปั๊บ อืม ย่อไซส์มันลงมา เลื่อนให้เราต้องการ
ดูก่อนดูก่อนท่านผู้เจริญคำสรรเสริญเยินยอยิ่งใหญ่
เอาตรงไหนดี
แด่มิตร
เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน แล้วกด enter ก็ แค่นี้ก็ง่ายๆ เสร็จ ง่ายมาก ถ้าเกิดว่ามัน ทำเพิ่มนิดนึง อยากให้มันกลมกลืนหน่อย กดไปที่ layer ที่เราต้องการทำงานปึ๊บ มาที่ image adjustment แล้วก็มาที่นี่ hue ง่ายๆก็ลองปรับดูให้สีมันเข้ากับข้างหลัง นิดนึง
ดูก่อนดูก่อนท่านสอนธนู
ทีนี้ ถ้าเกิดต้องการใส่ตัวหนังสือ ก็กดสร้าง layer ใหม่ ปั๊บ มาที่ตัว T กดเข้าไป ลองพิมพ์ดูสิ อ่า นี่ขึ้นมาละ มันเล็กไป เอาสักยี่สิบสี่ เอาสักสามสิบเลยก็ได้ นี่ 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 พิมพ์อะไรไปก็ได้ พิมพ์เข้าไป พิมพ์ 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 พิมพ์เข้าไป ถ้าต้องการแก้ เปลี่ยนสี ก็ทำได้โดยการ มาที่ตัว T ปาดมัน มาที่สี ปึ๊บ นี่ก็เป็นสีแดง สมมุติถ้าเกิดฝั่งนี้ไม่ชอบ จะเปลี่ยนฝั่ง เรามาที่ layer ที่เราต้องที่เราต้องการใช้คือ layer ที่เป็นรูปนี้นี่ดู layer เหมือนเดิม Ctrl T จะขยาย จะย่อแต่นี้ย่อมันไม่ได้เพราะหัวมันขาดไง หรือจะกลับข้างปุ๊บ อ่า เออไว้อันนี้เข้าเว้ย นี่เหมือนมาคุมเด็กไปเต้น ปั๊บกด enter เลื่อน เลื่อนก็มาที่ layer ที่เราต้องการแล้วก็มาที่ อ่าตัวนี้แล้วเราก็สามารถเลื่อนได้ นี่เออ ตัวหนังสือ อันนี้ก็จะใส่มุกอะไรก็ใส่เข้าไปแล้วแต่ใครคิดอะไรออก สร้างสรรค์สนุกสนานวิธีง่ายๆก็จะมีแค่นี้ ส่วนที่ เราลองปิด layer ที่เราทำงานไปปุ๊บดูปิดทีละอันปุ๊บ ปุ๊บ หายหมด แต่ว่าต้นฉบับยังอยู่ นี่ต้นฉบับยังอยู่ นี่ต้องการ save เพื่อเอาไปโพสต์ละ มันเจอละงานกูจะโพสต์ละ กด save as นี่ก็มาที่ที่เราต้องการ save กดเลือกเป็น JPEG ตั้งชื่อใหม่ซะ new ศูนย์หนึ่ง กด save กดโอเค มาที่ my picture รูปที่เราต้องทำก็จะ นี่ ง่ายๆครับ ทุกคนลองดู สวัสดีครับ